เพื่อนวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูบ้านน็อกดาวน์นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะทำเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แต่วันนี้เราจะทำสไตล์ทรงจั่วนะครับ โดยตอนนี้โครงสร้างของเราอ่ะ ทุกอย่างใช้น็อตหมดนะครับ
ตัวมันนะมาจับนี่ระดับน้ำไว้
ทุกอย่าง เราใช้น็อตประกับหมดนะครับ ลูกค้าสามารถจะซื้อไปประกอบเองได้นะครับ ใช้คนงานอยู่แค่3คน ก็สามารถทำได้โครงสร้างนี้สามารถสร้างบ้านได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของทำโครงเรียบร้อย ดูนะครับ เพื่อนๆมาดูตรงนี้ ตรงนี้เราก็ใส่น็อตยึดหมดเลยเราจะไม่ออกเลยเห็นไหมเราไม่ออกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวประกับ ตัวนี้เป็นตัวประกับนะครับ ตำแหน่งนี้ เนี่ยเราจะวางอย่างนี้นะครับ เราวางอย่างนี้แล้วก็ ใส่โครงเข้าไปใส่โครงเข้าไปตรงนี้ โอเค แล้วก็จะเอาแผ่นยึดเข้านี่เลยเสียบอย่างเดียว จับเสียบจับเสียบเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับถ้าสนใจนะครับสามารถมาเรียนรู้ที่นี่ได้นะครับหรือเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อมาทางไลน์ได้นะครับ สวัสดีครับ